เคล็ดลับคนทำธุรกิจตัวเล็กหาเงินต่อยอดยังไงให้รอด ยุคนี้นะคะ โอกาสทางธุรกิจมีมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นการขายของออนไลน์นะคะ ขายเสื้อผ้าใน TikTok Shop หรือว่าจะส่งอาหารเปิดร้านของตัวเองต่างๆ มากมาย แล้วก็เป็นเทรนด์นะตอนนี้ด้วยนะคะ ที่หลายๆคนอาจจะอยากมี second job มีงานเสริมเข้ามา ทีนี้มีนักธุรกิจหน้าใหม่หลาย ๆ คนว่า
เอ๊ะเราจะทำยังไงเริ่มต้นยังไงหลาย ๆ เรื่องนะคะ
เวลาทำธุรกิจเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ก็คือเงินสดค่ะ cash is king นะคะ เวลาเรามีเงินเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปต่อยอดทำนู่นทำนี่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อสินค้ามาสต็อกนะคะ การจ่ายให้ซัพพลายเออร์หรือว่าถ้าเราเริ่มมีพนักงานก็จ่ายให้กับพนักงานของเรา การมีเงินเนี่ยก็เหมือนเป็นสายป่านที่เราใช้ต่อยอดเพิ่มโอกาสทางธุรกิจต่อไปคำถามก็คือเอ๊ะแล้วเราจะหาเงินทุนเหล่านั้นมาจากไหนได้บ้างนะคะ แบ่งออกเป็นง่าย ๆ 3 อย่างค่ะ แบบแรกก็คือค่อยๆเก็บหอมรอมริบเอาเงินจากงานประจำหรือว่าแบบเงินส่วนต่างที่แบบกำไรวันละนิดจากเงินทุนมาต่อยอด อันเนี้ยก็ safe ที่สุด แต่ว่าก็จะช้าแล้วก็บางทีอาจจะพลาดโอกาสหลาย ๆ อย่างไป แบบที่ 2 ก็อาจจะเป็นแบบบริษัทที่อยากจะเติบโตมีวิสัยทัศน์อันกว้างใหญ่นะคะ หาคนมาร่วมลงทุนด้วย อาจจะเป็นแบบนักลงทุนเขามาเอาหุ้นของเราไปอะไรแบบนี้ อันนี้เนี่ยก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ข้อดีก็คืออาจจะแบบไม่ต้องไปกู้ใครเอาเงินเขามาแหละ แต่ว่าเราก็อาจจะต้อง commit กับคนที่เอาเงินมาลงทุนว่าเราต้องทำให้กิจการของเราเติบโตไปเป็นยังไงบ้าง แล้วเราก็อาจจะต้องเสียความเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งไปให้กับคนที่เอาเงินมาลงทุนนะคะ ก็เลยนำมาสู่วิธีที่ 3 ค่ะ ซึ่งเป็นวิธีที่คลาสสิกที่สุดนะคะ นั่นก็คือการกู้เงินค่ะ วิธีนี้เนี่ยก็ทำให้เราได้เงินมาต่อยอดธุรกิจได้เร็วกว่าวิธีอื่นๆนะคะแล้วก็ไม่ต้องสูญเสียความเป็นเจ้าของของธุรกิจเราให้กับคนอื่นๆด้วยค่ะ หลายคนอาจจะถูกสอนมาว่าการกู้เงินการเป็นหนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะซึ่งเองคือหนึ่งในนั้นที่ถูกสอนมาแบบนั้นว่าเราไม่ควรจะเป็นหนี้เลย เราควรจะใช้ทุกอย่างเป็นเงินสดนะคะ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งมันก็เป็น mindset ที่ดี แต่ว่าหลาย ๆ ครั้งมันก็ไม่ได้ถูกต้องซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วการเป็นหนี้ถ้าเราคำนวณแล้วว่าหนี้เนี้ยเป็นหนี้ที่ดีหนี้เพื่อต่อยอดให้เกิดแบบผลกำไรที่มากกว่ากลับมา อันเนี้ยไม่ผิดอะไร เพียงแต่เราต้องมีสตินะคะว่าเราเห็นแล้วว่าฉันกู้มามันจะงอกเงยแน่นอน ตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวนี้เป็นเทรนด์หลาย ๆ คนแบบเปิด TikTok Shop อาจจะแบบสร้างแบรนด์ตัวเองมาได้กำลังดีเลยนะคะ ลูกค้ากำลังเข้ามาตุ๊ดตุ๊ดเฮ้ยขายดีเกินคาดทำยังไงดีล่ะของเราเป็นที่ต้องการมาก ๆ แต่ไม่มีแบบเงินไปทำสินค้ามาเพิ่มนะคะ ซึ่งเราก็รู้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเทรนด์มาเร็วไปเร็วบางทีแบบอ้าวสินค้าขาดสต็อกไปสักแบบ 3 4 5 วันบางทีเขาก็เปลี่ยนใจไปร้านอื่นไปแบรนด์อื่นแล้วนะคะ การที่มีเงินมาเพื่อให้แบบอุ้ยมันต่อยอดได้หมุนได้ทันมันก็เป็นโอกาสทางธุรกิจที่เราไม่ควรจะพลาดไปเป็นต้นค่ะ ทีนี้ค่ะคำถามต่อไปก็คือว่าเอ๊ะแล้วเราควรที่จะกู้เท่าไหร่ เพราะว่าหลาย ๆ คนก็แบบ
รู้แล้วค่ะว่ากู้มันก็อาจจะดีแหละค่ะแล้วมันก็ตุ้มๆต่อมๆว่าเอ๊ะเราจะต้องเอาเงินมาเท่าไหร่ดอกเบี้ยมันประมาณไหนนะเราควรกู้หรือยัง
หลักการง่ายๆ มองเป็น 2 ส่วนค่ะ ส่วนแรกก็คือจำนวนเงินที่ต้องผ่อนชำระต่อเดือน แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็คือตัวเปอร์เซ็นต์ของดอกเบี้ยนะคะ นักวางแผนทางการเงินหลาย ๆ คนก็จะให้คำแนะนำนะคะ ว่าตัวเลขที่เหมาะสมในการผ่อนชำระต่อเดือนของเราเนี่ยไม่ควรจะเกิน 40% ของรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจำเป็นต่อเดือนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเรามีรายได้เข้ามาไปจ่ายค่า fixed cost อื่นๆค่าน้ำค่าไฟค่าเทอมลูกสมมตินะคะแล้วเราเหลือเงินสุทธิประมาณเนี้ยว่าโอเค 100,000 บาท เราก็ไม่ควรที่จะมีหนี้ที่ต้องผ่อนชำระเกิน 40,000 บาทต่อเดือนเป็นต้น ก้อนที่ 2 ค่ะ คือเปอร์เซ็นต์ของดอกเบี้ยที่เราต้องผ่อนชำระนะคะ อันนี้เนี่ยให้คิดง่ายๆ อย่างเช่นว่าเรามีสินเชื่อที่มีดอกเบี้ย 10%ด้วยเงินทุนก้อนนี้เราสามารถเอาไปทำให้งอกเงยเป็นรายได้เข้ามาได้มากกว่า 10%อาจจะเป็นแบบ 15-20% มันแปลว่าก็จะมี margin ส่วนต่างของระหว่างแบบ 15 หรือ 20%กับ 10%นี้ก็ลบถัวเฉลี่ยกันไปนะคะ เราสามารถกู้มาแล้วก็คุ้มค่าเพราะว่าเราเห็นส่วนต่างของกำไรที่เราจะได้มานะคะ ทีนี้ปัญหาที่ 2 ค่ะ เอ๊ะ กู้ยังไง กู้ที่ไหนมีความกลัวไม่กล้าเดินไปที่สาขาต่างๆนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนนะคะ การที่เราจะแบบได้มาซึ่งเงินทุน มันก็แบ่งออกเป็น 2 แบบ อันแรกก็คือไปกู้แบบเป็น personal loan เลยก็คือเป็นบุคคลธรรมดา ซึ่งการกู้แบบนี้มันก็เสียดอกเบี้ยเยอะกว่า แล้วก็มีความวุ่นวายอะไรต่างๆเนาะที่เกิดขึ้น แล้วก็แบบที่ 2 ก็คือต้องเป็นแบบนิติบุคคลก็จะต้องแบบเดินไปที่สาขา มี statement รองรับนะคะ มีหลักฐานการประกอบกิจการอย่างชัดเจนกว่าจะผ่านนู่นนี่นั่น มีความลำบากค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มีผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ SCB ค่ะ เขาเข้าใจพ่อค้าแม่ค้ายุคใหม่ที่แบบบางทีก็อาจจะต้องการสภาพคล่องไม่ได้ต้องการกิจการอะไรใหญ่โตเป็น second job อะไรแบบเนี้ยออก product ใหม่นะคะ สินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจ ขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะวันนี้มาด้วยนะคะ
ไม่ต้องกังวล ไม่มีปัญหา ทำในสิ่งที่รักต้องอนุมัติทันใจไม่ต้องกังวล
บริการนี้เนี่ยก็ออกมาตอบโจทย์ pain point หลาย ๆอย่างที่ว่าไปข้างต้นนะคะ
ไม่เสียเวลา
ก็คือรู้ผลไวสุดภายใน
ไม่มีใคร
5 นาที สะดวกง่ายรวดเร็วไม่ต้องไปสาขา ไม่ต้องมีเอกสารค้ำประกันอะไรทั้งนั้นนะคะ สามารถกดขอสินเชื่อผ่านทางแอปพลิเคชัน scb easy ได้เลยค่ะ นี่ค่ะก็จะมีแท็บนี้นะคะ สินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าใครที่ผ่านเกณฑ์ก็จะมีการ pre qualify ตรงนี้เลยนะคะเขาก็จะมีแบบวงเงินสูงสุดที่เรากู้ได้เนี่ยเป็นเท่าไหร่ ซึ่งจริง ๆ สูงที่สุดที่ให้กู้ได้สำหรับ product นี้เนี่ยก็คือ 500,000 บาทนะคะ แล้วก็ระยะเวลาผ่อนสูงสุดคือ 60 เดือน นี่ค่ะเขาก็จะมีวงเงินสูงสุดที่ 100,000 บาท แล้วก็ดูว่าเราจะผ่อนชำระต่อไปกี่เดือนนะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราคำนวณแล้วว่าเราอยากใช้เต็มวงเงินที่เราได้เลยคือ 100,000 แล้วก็ 100,000 ไปแต่แบบเอ๊ะไม่ได้ขนาดนั้นอาจจะต้องการมาโปะสักนิดหน่อยก็อาจจะลดจำนวนลงไปได้นะคะ เขาก็จะมีแบบจำนวนเดือนต่างๆ ให้เราเลือกผ่อนเข้าไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็แนะนำนะคะว่าอยากให้คำนวณจำนวนตัวเลขให้ดีก่อน เพราะว่าการกู้ขอสินเชื่อเนี่ยมันก็คือได้ 1 ครั้ง 1 ครั้งปุ๊บต้องปิดจบยอดเดิมก่อนนะคะ เราค่อยมาแบบกู้ต่อไปดังนั้นแบบจะมาแบบกระปิบกระปอยทีละนิดอาจจะไม่ได้นะคะ ดังนั้นก็ลองแคลดีๆ จะได้วางแผนการใช้เงินแล้วก็แผนการผ่อนชำระของเราได้แบบเหมาะสมด้วยนะคะ อันนี้เฟิงก็จะลองสัก 85,000นะคะ ผ่อนไป 36 เดือนฟึบเขาก็จะมีขึ้นมาให้เลยค่ะ ว่ายอดผ่อนชำระต่อเดือนจะเป็นเท่าไหร่ มีอัตราดอกเบี้ยต่อปี ค่าธรรมเนียมการให้สินเชื่อ เปอร์เซ็นต์ของวงเงิน ค่าอากรสแตมป์อะไรต่างๆ ก็โปร่งใสเราเห็นหมดเลยว่าเราจะต้องจ่ายเท่าไหร่โดนหักอะไรนะคะคำนวณคร่าวๆค่ะ ก็คือเราผ่อนดอกเบี้ยเริ่มต้นหมื่นละ 3 บาทต่อวัน สมมติกู้100,000เราก็ผ่อนดอกเบี้ยเริ่มต้นวันละ 30 บาทอุ้ยก็โอเคอยู่นะไม่ได้กดดันเกินไปพอขายอาหารปุ๊บปุ๊บก็น่าจะผ่อนได้ นี่ก็จะเป็นบัญชีนะคะที่เราเลือกรับเงินเข้าแล้วก็ไว้หักผ่อนชำระด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะมีอะไรต่างๆให้เรากรอกนะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเราอยู่แล้วที่ยืนยันตัวเองกับ NDID นะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นชื่อกิจการอ่ะอันนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบเปิด second job เป็นร้าน TikTok Shop กลางวันทำงานออฟฟิศกลางคืนเป็น influ นะคะ <laughs> ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน จริงๆแล้วในการที่แบงก์จะประเมินว่าเรามีศักยภาพในการกู้ก็คือเราต้องมี statement นะคะที่มีรายได้เข้ามาในบัญชี SCB ของเราเนี่ยขั้นต่ำ 25,000 บาทติดกัน 3 เดือนนะคะ ก็จะแบบมีศักยภาพในการกู้ละซึ่งการทำแบบนี้มันเป็นการที่ให้แบงก์เช็คเบื้องต้นว่าโอเค เราคือแบบผู้ประกอบการรายย่อยมีรายได้เข้ามาในบัญชีนี้อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งรายได้ที่เราจะรับเข้าผ่าน SCB เนี่ยนะคะก็ต้องเป็นทางช่องทางออนไลน์ เช่นโอนเข้าผ่าน QR code ก็เป็นการตอบโจทย์พฤติกรรมผู้บริโภคแบบใหม่นะคะที่ทำธุรกรรมทุกอย่างผ่านทางออนไลน์เหมือนยกสาขาแบงก์มาผ่านออนไลน์ไม่ต้องคุยกับคนก็สามารถทำได้ค่ะ นี่ก็คือสินเชื่อมณีทันใจนะคะ ที่ออกมาตอบโจทย์คนทำธุรกิจหรือว่าค้าขายสมัยใหม่ที่ทำให้แบบเราต่อยอดอาชีพของเราได้ง่ายมากขึ้นนะคะ รู้ผลอนุมัติไวภายใน 5 นาที ไม่ต้องมีเอกสารวุ่นวายทำทุกอย่างออนไลน์ จบแค่มี statement ขั้นต่ำ 25,000 บาท 3 เดือนติดต่อกัน วงเงินสูงสุดได้ถึง 500,000 บาท ยังไงก็ลองไปเช็คในแอปของตัวเองดูนะคะ ว่าตัวเองผ่านเกณฑ์หรือยังย้ำอีกครั้งหนึ่งเฟื่องไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนเป็นหนี้แบบไม่มีสตินะคะ แต่การเป็นหนี้ที่เราเล็งเห็นแล้วว่าเงินก้อนนี้จะช่วยต่อยอดความมั่งคั่งของเราได้ จะช่วยต่อยอดโอกาสทางธุรกิจของเราได้ ก็เป็นเรื่องที่น่าลงทุนแล้วก็คิดคำนวณกันดูดีๆนะคะ แต่อีกครั้งหนึ่งก็ลองศึกษาทุกอย่างดีๆ แล้วก็กดคำนวณแบบสิ่งที่ตัวเองผ่อนชำระไหวด้วย เพราะว่าถ้าเป็นหนี้แบบวางแผนไม่ดีก็อาจจะเจ็บตัวได้นะคะ การทำธุรกิจไม่ง่ายค่ะ แต่ถ้าทำด้วย passion แล้วก็มีความตั้งใจเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆเฟื่องก็เชื่อว่าความสำเร็จก็อาจจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ